พี่ สวัสดีครับ
การแถลงข่าวใหม่ๆ อะไรใหม่ๆอะเนาะ เป็นนั่งวีลแชร์มา
ถึงนั่งวีลแชร์มาเลยอ่ะ
<coughs> ครับ
ที่สอง โอเคมีไลฟ์นะลูก
อะไรนะครับ
มีไลฟ์มีไลฟ์
มีไลฟ์ อ๋อ ได้เลยครับผม
พร้อมป่ะ พร้อมเนาะ โอเคค่ะอ่ะเฟิร์สทักทายพี่ๆทุกคนหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับ พี่ ๆ สวัสดีครับผม ผม เฟิร์สวัน ครับ
เสียงได้ยินไหมเสียงผ่านไมค์ป่ะ ได้พูดดังๆพูดดังๆโอเค
อ๋อ ได้เลยครับ
อ่าโอเคค่ะมาถึงวันที่เราคอยเนาะเจอแฟนแล้วก็เปิดซิงเกิลแรกด้วยเป็นยังไงบ้างคะความ
ครับ ก็ตอนนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากนะครับ จริง ๆ แบบว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืน แบบว่าเมื่อคืนแบบกว่าจะหลับ โอ้โฮ วางโทรศัพท์ไปประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะหลับ อย่างเงี้ยครับ แล้วพอตื่นมาก็แบบ จริง ๆ ผมเป็น ปกติผมจะเป็นคนตื่นยากมาก แต่วันนี้คือนาฬิกาปลุกรอบแรกคือตื่นเลย
ตื่นเลยต้องมีใครปลุก
ใช่เพราะว่าแบบตื่นเต้นไง ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็แบบว่า อืม วันนี้แบบได้มาเจอแบบพี่ ๆ ทุกคน
อ่ะจะถามถึงก่อนแล้วเมื่อกี้วิวแชร์มาเลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อัปเดตอาการหน่อย
อัปเดตอาการเหรอครับ ตอนนี้ก็ต้องใส่เฝือกไปอีกประมาณ สอง เดือนครับ ใช่ ก็มันกระดูกข้อเท้า มัน มันคือกระดูกเท้า กระดูกเท้าครับ กระดูกเท้าหักครับผม ก็เลยต้องใส่เฝือกอีก สอง เดือน แต่ว่าจริง ๆ มันไม่ได้ ไม่ได้เจ็บมากครับผม ก็แค่แบบถ้าเราไม่ได้ลงน้ำหนัก อะไรงี้ ก็ ก็จะ
ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยยังเจ็บอยู่ไหม
ปกติ ใช่ถ้าถ้าเจ็บอยู่ ไม่ <tsk> มัน มันไม่ได้เจ็บอะครับ ถ้า ถ้าลงน้ำหนักถึงจะเจ็บอะครับ
อ่าก็วันนี้ก็คือเต้นได้
ใช่ เต้นเลยเหรอครับ เต้นได้นิดหน่อย
ได้ไหม
เล่น เต้นท่อนบนไง เราเต้นท่อนบนครับ
อ่าโอเค อ่าเพลงนี้ค่ะ
ครับ
เราก็คือฝันที่เป็นจริงหนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าเราอยากมีซิงเกิลของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็เพลงนี้ก็แบบว่าเป็นเพลง เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับผม ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ตอนนั้นก็ ตั้งใจมาก ๆ กับเพลงนี้ครับ แบบว่าทุกฝ่ายคือแบบรวมถึงตัวผม อะไรงี้ ก็ทุ่มเท แล้วก็แบบว่าอยากให้เพลงนี้มันออกมาดีที่สุด เงี้ยครับ
พอแบบว่าตั้งแต่แบบเราได้ฟังเพลงจนเพลงมันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ๊ย จริง ๆ ก็ ผมชอบมากเลยครับ แบบว่ามันรู้สึกว่าแบบพอเพลงนี้มันใส่ชื่อผมเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน <tsk> ไม่รู้ รู้สึกแบบเราภูมิใจอะ เราแบบ คือมัน มันเป็นเพลงเรา เงี้ยครับ แล้วเพลง เป็นเพลงเราไม่พอมีชื่อเราอีก เงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจกับเพลงนี้มาก ๆ แล้วก็แบบดีใจครับ แบบว่าเพลงความหมายก็ดีด้วยครับ ใช่ ทำนองก็เพราะ
ก็คือถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวเราที่เป็นแบบเป็นเราเลย
ใช่ครับ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเปิดตัวศิลปินเลย เป็นเพลงเปิดตัวศิลปินเลยครับ
อ่าก็คือถือว่าเราเดบิวต์เป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วกับเพลงนี้
เอ่อ น่าจะใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรารอขึ้นเวทีขึ้น
ครับ
stage มีคอนเสิร์ต
โอ๊ยอยากมีแล้วครับแต่ว่าอาจจะอีกต้องรอก่อน
แต่เราเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้เวลาเอามาร้องแบบขึ้นเวทีเพราะว่าแต่ก่อนเราต้องแบบเอาเพลงแบบคนนู้นคนนี้มาร้องนะตอนนี้เรามีเพลงของเราแล้ว
อาใช่ครับ ก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาเราเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราได้ยินเสียงแบบพี่ๆแฟนคลับร้องเพลงเราอย่างเงี้ยเราแบบเรารู้สึกแบบดีใจมากๆเราแบบได้รับ energy ดีๆกลับไปอย่างเงี้ยครับเราแบบดีใจมากๆจริง
แล้วเพลงนี้ก็เท่าไหร่ละสองแสนวิว
ๆวิวเหรอครับอุ๊ยผมไม่ไม่แน่ใจเลยอะครับ
น่าจะน่าจะ สองแสน
สองแสนแล้วเหรอครับ
ใช่ไหมใกล้ๆแล้วหรือเปล่า
โอ๊ยโอ้
น่าจะแสนกว่าแล้วเนาะ
โอ้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าฟัง
ก็แฟนๆก็คือฟังกันแบบทุกวัน
โอ๊ยทุกวันเลยเหรอครับ
เออแล้วของของเฟิร์สเราเฟิร์สฟังทุกวันไหม
เฟิร์สฟังทุกวันเหมือนกันนะครับ
แล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลฟังทุกวันไหม
พี่เติ้ลเหรอผมว่าก็น่าจะฟังนะ
ถ้าโทรหาโทรหาพี่เติ้ลนี่เป็นเพลงนี้ไหม
โทรหาพี่เติ้ลเหรอครับ
เป็นเพลงนี้ไหม
ไม่รู้พี่เติ้ลมีเพลงนี้นะแต่พี่เติ้ลน่ะชอบเปลี่ยน
เราเปลี่ยน
แบบพี่เติ้ลใช้หลายเพลงครับ
อ่าแต่ถ้าเฟิร์สโทรหาล่ะ
ครับ
น่าจะเพลงนี้ละมั้ง
ก็น่าจะ <laughs> ครับ
<laughs> อ่าอ่ะ พอเพลงนี้ออกไป feedback มันดีมาก
โอ้โฮ
เราแบบเป็นยังไงบ้างมันได้ดังใจเรายังไงแค่
ก็แบบว่าดีใจครับดีใจที่ทุกคนแบบว่าชอบแบบคือมันเป็นแบบซิงเกิลแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็พอมันออกมาแล้วทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจครับเราดีใจแล้วเราภูมิใจมาก
แล้วอย่างวันนี้เนาะเฟิร์สวันนี้ก็คือเป็นแบบเป็น stage ของเราเลยซึ่งแบบเหมือนเปิดตัวแล้วมี
ครับ
fansign ด้วยเรามีแบบโชว์ด้วย
อาใช่ครับ
อ่ายังไงบ้างคะ
โอ๊ยวันนี้มีมีโชว์แต่ว่าไม่ได้ร้องแค่เพลงเดียวแน่นอนนะครับมีมีอีก ก็หลายเพลงอยู่ครับ
สิบเพลง คนมาสิบเพลงเลย
ไม่ถึง ไม่ถึงครับ
แต่ก็เป็นเพลงนี้เป็นแบบมาขึ้น stage เป็นเป็นเวทีของเรา
เป็นโอ๊ยร้องเพลงนี้เพเดี่ยวๆครั้งแรกเลยครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ร้องกับพี่เติ้ล
เวทีแรกเลยป่ะคะ อ่า อ่า
เออแบบตามอิเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เวทีนี้เป็นเวทีของเราแล้วนะ
อาก็แอบเขินอยู่เหมือนกันนะเหงาด้วย
ทำไมทำไมเราแล้วเราจะต้องทำยังไงให้แบบว่าเราเตรียมพร้อมยังไงสำหรับเวทีนี้
เราก็ก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมครับเมื่อเช้าก็ไป sound check เรียบร้อยครับก็ เต็มที่แน่นอนครับ
จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวะ
เซอร์ไพรส์อะไรอะครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ไม่มีนะครับ
จะมีใครมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเขาไม่รู้ว่า
ไม่ผมรู้แล้วผมเจอพี่เติ้ลแล้วเมื่อกี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วด้วย ก็คือไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
โอ๊ยอันนี้ไม่รู้นะครับ
เมื่อกี้เจอกันเฉยๆหรือเปล่าแอบเห็นเขาเตรียมอะไรไว้ป่ะ
เจอเฉยๆเออไม่รู้น่าจะไม่มั้ง
น่าจะ <laughs> น่าจะไม่มั้ง
อามันพี่เติ้ลไม่น่ามีเวลาไปเตรียมเพราะออกกองไง
อ่าแต่ถ้าเขาเตรียมมาล่ะ เราจะเขินไหม <laughs>
เขินอยู่
เออเราเรายังเขินอยู่เราเห็นเห็นเขาเซอร์ไพรส์เราบ่อยเหมือนกันนะเรายังเขินไหม
เขิน <chuckles>
ยังเขินด้วย
ใช่มันแบบว่าบางทีแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อ่า อ่ะแล้ววันนี้มี fansign ด้วย
มี fansign ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวสำหรับ fansign เพราะแฟนๆต้องเตรียมมุกมา
อุ๊ย เตรียมมุกมาผมเห็นแท็กมาอยู่แบบอยากให้พูดอะไรอะไรเงี้ยจริงๆก็แบบว่าแล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยครับแบบอยากพูดอะไรกับผมก็พูดได้เลยแบบอยากเล่นมุกหรือแบบอยากพูดอะไรแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้
จีบเจิบได้หมด
จีบได้หมด
เอา
พร้อมเลย
เราพร้อมรับ
เราพร้อมอยู่แล้ว
จะเป็น fansign ครั้งแรกด้วยเหมือนกันป่ะคะ
อืม
เป็นของ
ถ้าไม่รวมอีเวนต์ก็งะอืมใช่ครับครั้งแรกเลย
ก็แสดงว่าปีวันนี้ก็คือจริงๆก็คือเป็นวันของเฟิร์สเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกเลยก็ผมก็เอาจริงผมก็กลัวแบบว่าพูดไม่ถูกเหมือนกัน <chuckles> เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้ก็แบบมีพี่เติ้ลตลอดอะไรเงี้ยเออพอมาเป็น แบบว่าออกงานเดี่ยวก็กลัวพูดไม่ถูก
เฮ้ยเราเคยออกงานที่ไม่มีพี่เติ้ลแล้ว
อาแต่ว่าแบบอันนี้มันเป็นแบบงานที่เรียกว่าไงแบบ <chuckles> มัน
เป็นเวทีใหญ่ใช่ไหม
อาแล้วก็ต้องแบบว่าพูดกับพี่ๆแฟนคลับด้วยอย่างงี้ก็แบบว่าก็
อ่า เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาพี่เติ้ลให้กำลังใจยังไงบ้างไหม
ก็สู้ๆไงก็แต่เดี๋ยวพี่เติ้ลมา พี่เติ้ลมาดู
ก็คือกำลังจะบอกอะไร
มาเชียร์พี่เติ้ลมาเชียร์
อ่าเขามาเชียร์ถึงเวทีอยู่แล้ว
ครับอาแต่ว่าไม่ได้มีแค่พี่เติ้ลนะมีแบบว่าพี่น้องดูมันดิอีกครับ
อ๋ออันนี้ spoil ไว้เลยใช่ไหม
อ้าว
<laughs> รู้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เหรอครับ
ไม่รู้
นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ตัดออก
เออ มีไลฟ์
ครับอ้าวมีไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ด้วย
ไม่มีอะไร ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีใครแล้วทุกคนกลับหมดแล้ว
ไม่มี ไอ้เออเหรอทุกคนก็แยกย้ายทำงาน
เออ
ครับผม
แล้วแก้ตัวแบบนี้
ครับผม ยังไงต่อนะ
ยังไงต่อดีกำลังคิดอยู่ว่าใครมาบ้างอะไรอย่างงี้อ่าก็แสดงว่าทุกคนก็คือให้กำลังใจเฟิร์สมาก่อนอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้อง
<laughs> โอ๊ยไม่บอก ใช่เพื่อนๆส่งกำลังใจมาจากทางบ้านอะไรอย่างงี้ครับ
ๆอ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่านอกจากเพลงเดี่ยวเพลงนี้แล้วเรายังมีที่จะออกเพลง
ครับผม ครับ ครับ อ๋อเพลงชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบเอ๊ะชชื่อเพลงชื่อเพลงถูกหรือเปล่านะชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบถูกแล้วครับ
เฮ้ยวันนี้เอาเพลงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีเพลงนี้มาร้องไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีมีแต่เพลงเฟิร์สคนเดียวเลย
มีเพลงเฟิร์สคนเดียว
เพลงเฟิร์สวัน
First One
อ่า
ครับ
อยากให้แฟนๆแบบว่าร้องท่อนไหนแบบดังที่สุดตอนที่เราแบบว่าขึ้น on stage
ท่อนนี้เลยท่อนแรกกับท่อนจบ
แต่ที่พี่สื่อเขาร้องได้นะ
อุ๊ย
ให้ร้องให้เขาร้องไหมเออท่อนไหนดีเออ
เดี๋ยวร้องพร้อมกันบนเวทีไหมล่ะ
เออ
ได้ไหมล่ะ
เมื่อกี้เขาบอกเขานั่งรอเฟิร์สก็คือเขาร้องกันได้แล้วนะ
อุ๊ยจริงเหรอครับ
เออเดี๋ยวเขาจะร้องให้เฟิร์สเลย
โอ๊ยฝากร้องด้วยนะครับพี่เผื่อเผื่อเงียบ <chuckles>
อ่าเอาท่อนไหนท่อนไหนคะท่อนไหนจะให้แฟนๆร้องค่ะ
ท่อนนี้ first one you are my first love first love you only first one มันจะอยู่ท่อนหัวเพลงเลยครับกับท้ายเพลง
อ่าแล้วแฟนๆต้องทำท่าอะไรไหมคะ
ใช่ครับ ทำทำท่า วาย ทู เค ก็ได้ครับ
เอาทำท่านี้เลยมันเข้ามันเข้ากับเพลงใช่ไหมลูก
เออแล้วก็ร้อง <humming> ไม่น่าเข้าอะ <chuckles>
แต่ทำก็ได้
ทำได้ครับทำท่าอะไรก็ได้ครับ
ก็ได้ อ่าฮะ
แต่ว่าอยู่เฉยๆก็สวยแล้วครับพี่ๆแฟนคลับ
อันนี้คือบอกแฟน
ใช่ครับ แต่ถ้าจะร้องถ้าร้องเพลงดังก็จะสวยขึ้น
ๆอ่าตกลงก็คือเดี๋ยวเรามีเพลงของเฟิร์สเพลงนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพลงอื่นๆอีกหลายเพลง
ครับ ไม่บอก
เมื่อกี้บอกไปแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีหลายเพลงเรียกว่าหลายเพลง
เอาพี่ว่า มีมีครับแต่เพลงอะไรไม่บอก
เรา เมื่อกี้แต่เราจะยืนร้องใช่ไหมเราจะยืนร้องหรือว่าเราจะต้องนั่งร้อง
อาจจะนั่งบ้างยืนบ้างครับ
อ่าแต่แฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงน่าจะมีกำลังใจ
ได้ผมผมสบายมากครับ
ได้อยู่วันนี้ถ้าเกิดว่ามีดอกไม้มานี่ยังไงดี
มีเหรอฮะ
ไม่รู้ไงอยากรู้
ไม่ดอกไม้มีบนเวทีแล้ว
อย่างสมมติกำลังร้องร้องอยู่แล้วมีดอกไม้มาล่ะ
โอ้ย
อันนี้เขินล่วงหน้าเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อันนี้เขินล่วงหน้าเหรอ
โอ้ยไม่มีหรอกครับ
อ่าแต่ถ้ามีก็
ไม่มีไม่มี มีก็ <chuckles> หนีไม่ได้ด้วย
เออ <laughs> จะมีแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เขิน
เออค่ะพี่พี่เติ้ลเขานอกจากให้กำลังใจแล้วเขามีบอกเคล็ดลับอะไรเราไหมว่าเวลาแบบอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไงเนี่ย
ไม่ไม่นะพี่เติ้ลก็ชอบจะชอบบอกว่าแบบผมเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบผมทำได้อยู่แล้ว
อ่าโอเคก็ถือว่าเขาก็ให้กำลังใจ
ใช่ครับ ครับ
ฝากแฟนๆดีค่ะค่ะให้แบบว่าฟังเพลงนี้เยอะ
ครับผม ได้เลยฮะก็ขอฝากเพลง First Love ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยออกมาได้ประมาณเดือนนิดๆแล้วฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะก็สามารถไปเปิดฟังได้ทุกวันเปิดไม่ว่าจะทำอะไรกินข้าวอาบน้ำอะไรอย่างงี้ก็เปิดวนไปฮะก็ขอฝาก First Love ด้วยนะครับ
ๆอ่ะงั้นพี่ถามต่อนิดนึงเอ้ยคอนเสิร์ตเราจะมีไหมมีเหรอมีใช่ป่ะ
ได้เลยฮะ คอนเสิร์ตอะไรนะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย
<laughs> ไม่ที่เรารอรออยู่อ่ะอัปเดตนิดนึง
อ่าครับ
ที่เราแบบว่าอ่าขาเออไปโดนอะไรมาไปเกิดอะไรขึ้น
ขาเหรอฮะได้เลยครับผมอัปเดตก็ <clears throat> จริงๆคือผมอะผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนจังหวะที่ก้าวลงมอไซค์ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนคือผมไปตีแบดมาแล้วแบบตอนนั้นน่ะขาพลิกแต่ว่าขาพลิกแบบนิดเดียวอะครับคือไม่ได้เจ็บอะไรครับแบบก็ยังแบบเล่นต่อได้ปกติแต่พอตอนกลับอะไรเงี้ยเราแล้วเรานั่งมอไซค์กลับครับแล้วเราจังหวะที่เราก้าวลงก้าวลงคอนโดเงี้ยครับเราก็ก้าวเราเผลอเอาขาที่อันนี้เพราะว่าตอนนั้นเราหายเจ็บแล้วแล้วเราลืมเราก้าวปุ๊บแล้วมันก็กรับลงไปเลย
คือจริงๆคือตอนลงก็คือขาพลิกนิดเดียวเหรอคะ
ใช่ตอนลงแบบเราเหมือนทิ้งน้ำหนักแบบผิดอันนี้นะหรือมันอาจจะพลิกอีกรอบหนึ่งไงครับแล้วมันก็เราพอเราลงปุ๊บแล้วเราก็กรอบปุ๊บเราก็เดินกะเผลกยาวเลยครับตั้งแต่นั้นแล้วก็เราคืนนั้นเราปวดทั้งคืนเลยครับ
โอ้เหรอยังไม่ได้ไปหาหมอเหรอคะตอนที่แบบ
ใช่ใช่ครับ คืนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอครับ
คิดว่าจะรักษาตัวเองได้ก่อน
ใช่เพราะ ใช่ตอนแรกคิดว่าแบบเออเป็นเอ็นแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบนิดเดียวแต่จริงๆอีกวันหนึ่งอะก็ผมก็ยังไม่จริงๆก็ไม่ได้อยากไปเลยแต่แบบเออไปเช็คดีกว่าให้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมันมันบวมมากมันมันม่วงอะครับมันม่วงด้วยแล้วมันก็แบบบวมทั้งขาเลยแบบบวมมากๆตอนแรกตอนแรกที่ไปเอกซเรย์ก็ตอนแรกจะเป็นหมอแบบทั่วไปก่อนครับเขาก็บอกว่าแบบก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอหมอกระดูกเดินมาบอกเงี้ยครับก็บอกว่ามันมีกระดูกส่วนที่หักอยู่เป็นกระดูกที่แบบ ชิ้นเล็กๆที่ใช้
โอ้
มันจะอยู่ตรงประมาณหลังหลังเท้าเลยอะครับมันเป็นกระดูกที่ใช้รองรองน้ำหนักทั้งตัวเลยครับก็เป็นชิ้นสำคัญอยู่ครับ
เออ
ก็หมอ พอวันนั้นหมอบอกว่าคือวันนั้นเราเราไปออกกองด้วยครับเราไปออกกองเขมจิราแล้วเราก็แบบเออมันจะมีช่วงที่เราพักเงี้ยครับเราก็ออกไปหาโรงพยาบาลแถวนั้นแล้วเราก็ในใจเราก็คิดว่าพอหมอบอกว่าต้องใส่เฝือกเราก็แบบอ้าวแล้วผมจะถ่ายต่อยังไงล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับใช่ก็ <chuckles>
แล้วแล้ว
ก็แบบว่าเกรงใจพี่ๆด้วยแบบพี่ก็ต้องแบบมาคอยหลบมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่ากระดูกเล็กๆอะไรนี่คือหมอก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะรอมันแบบ
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็คือ
ประสานได้
หมอบอกว่าให้ใส่เฝือกไปประมาณหกสัปดาห์ครับแต่ว่าถ้ามันไม่เชื่อมก็ต้องผ่าตัด
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วเราต้องทำงานอยู่ด้วยมันจะยิ่งมีผลไหมหรือว่ายังไง
นั่นน่ะสิ <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆหมอก็บอกให้พักนะครับแต่ว่า มันผมว่ามันก็ก็ ผมไหวเอาก็ก็แบบก็ไม่ได้ไม่ได้จะฝืนตัวเองอะครับก็
ก็เร่งด้วย
ทำงานเท่าที่ไหวเนี่ยแหละ
อันนี้คือไปหาหมอมาแล้วแล้วก็ใส่เฝือกแล้วแล้วมีไปแบบ
ครับ
follow up มาบ้างหรือเมื่อไหร่
ยังยังเลยครับเดี๋ยวหมอนัดไป follow up อีกทีวันที่สิบห้าครับแต่ว่าจริงๆจริงๆผมจะเปลี่ยนเฝือกอยู่เหมือนกันจะเข้าไปเปลี่ยนเฝือกเพราะว่าแบบ หมอหมอบอกว่ามันจะมีเฝือกอีกแบบหนึ่งครับที่เรียกว่าเฝือกลม
อืม
แบบว่าเป็นเฝือกที่แบบสามารถแบบถอดได้อย่างเงี้ยครับ
เราถอดได้เอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดได้เองไหมแต่ว่า
เหรอมันอ๋ออาจจะแบบว่าถอดตอนที่ต้องเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หมอบอกว่ามันมันจะสามารถเหมือนมันมีรองเท้าในตัวมันครับแล้วมันแบบสามารถรับน้ำหนักเราได้เยอะกว่าแล้วก็สสามารถแบบทิ้งน้ำหนักลงได้นิดหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่าเฝือกอันเนี้ย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไปใช้งานมันเยอะๆมันจะไม่ประสานมันจะเรื่องใหญ่นะ
อาแต่ว่าเราก็ใช้ไม้ด้วยไงใช้ไม้แบบช่วยรับน้ำหนักรับรับแบบรับน้ำหนักตัวเราได้ด้วย
อ๋อ ก็ถือว่ายังไหวอยู่
ไหวอยู่ครับไหวอยู่
แต่ก็ต้องระวังเนอะเพราะว่าหมอก็เตือนมาแล้วใช่ปะ
ใช่ๆ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังถ่ายถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าแบบว่าพี่ๆพี่ๆในกองทุกคนคือแบบ
ก็น่า safe
ดูแลดีมากคือ อุ้มเลย
แล้ว
แบบเวลาผมจะขึ้นบ้านพ่อครูอะไรเงี้ยเป็นพี่ทีม location ครับ
ใครอุ้มคะใครอุ้ม อ๋อโอเค
เนี่ยก็อุ้มเลยไปไหนก็อุ้ม
ก็ถึงรู้แล้วว่าใครอุ้ม
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
ทำไมถึงเลือกเปลือกสีชมพูแป้นขนาดนี้คะ
<chuckles> อ้าวมันผมชอบสีชมพูไงแต่ว่าคือตอนนั้นน่ะหมอให้เลือกสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ย
ทำไมต้องเป็นชมพูพาสเทลนะ
เราก็รู้สึกว่า เราก็ ไม่รู้เราเราชอบสีชมพูสุดแต่ว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชมพูขนาดนี้ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นชมพูแบบ
อ๋อ พาสเทลหน่อย
ใช่ชมพูพาสเทลเราก็ไม่คิดว่าจะแบบชมพูนีออนขนาดนี้
อ๋อเขาไม่ได้มีมาให้เราเลือกเหมือนตอนเลือกยางฟันใช่ไหม
ไม่ไม่มีครับเขาแค่ถามเลย
ก็คือพอบอกชมพูปุ๊บก็ได้สิ่งนี้มาเลย
ใช่ครับเราก็
แล้วพอเห็นตกใจไหม
ตอนที่หมอเอามาก็ผมก็โอ้ชมพูขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้วไงก็เลยแบบใช่
อ่าก็เรียกว่าเห็นมาแต่ไกลอ่ะ
ชอบชอบ
อ่ะโอเคก็อ่าแฟนๆอาจจะเป็นห่วงเนาะก็ฝากบอกแฟนๆได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมก็ใครที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันผมไม่ไม่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นครับผมก็มันเป็นแบบว่ากระดูกชิ้นเล็กๆเฉยๆก็เดี๋ยวก็หายแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาซ่าให้ทุกคนได้เห็นเหมือนเดิมแน่นอน ครับผม
โอเคโอเคเนาะค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายไลฟ์หน่อยค่ะพี่เฟิร์ส